ถ้าทุนเกิน 20 ล้าน อันเนี้ยจะรับส่วนลดเบี้ยไปตลอด
ค่ะ
จะเปลี่ยนแปลงปรับทุนขึ้นอย่างไรก็ตาม ก็ยังได้รับส่วนลดเบี้ยนั่นเองนะคะ
ก็ยังได้
แต่ถ้าเกิดว่ามีการปรับทุนลงแบบเหมือนในตัวอย่างที่
ค่ะ อา
3 ในสไลด์อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นตอน
ค่ะ
day 1 น่ะ NB ทุน 20 ล้านหลังจากนั้นมาขอลดทุน
อา อา
สิทธิ์การได้รับส่วนลดเบี้ยอันนี้จะหลุดไปแล้วนั่นเองนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าถือว่าทุนต่ำกว่า 20 ล้าน ถึงแม้ว่าในอนาคตแบบตัวอย่างที่
อืม
4 ค่ะมาเปลี่ยนใจขอกลับมาเพิ่มทุนใหม่
อืม เออไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะคะถือว่า
อ๋อถ้างั้นต้อง maintain แล้วนะอา
ต้อง maintain หรือว่าเพิ่มขึ้น <laughs> อย่างเดียวนั่นเองค่ะ
โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเราซื้อมาตอนแรกทุนไม่เราไม่ได้ส่วนลดเบี้ยเนาะตอนหลังเราอยากจะเพิ่มอันเนี้ยได้ไหมคะ
อันนี้จะแบบตัวอย่างที่ 5 ค่ะ คือจะไม่ได้ เพราะว่าเราดูนะต้องเป็น
อ๋อ
NB เท่านั้นค่ะ NB ต้องเกิน
อ๋อโอเค
20 ล้าน ถึงแม้ภายหลังจะเปลี่ยนใจอยากจะเพิ่มทุน
ค่ะ
อันนี้บริษัทไม่ได้ให้ส่วนลดเบี้ยแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ โอเค ค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆตอน
ใช่
เริ่มต้น นะคะครั้งแรกที่ซื้อ
ค่ะ ต้องเกิน 20ล้านบาท
ต้องเกิน 20ล้านถึงจะได้ส่วนลดเบี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเราจะมาเพิ่มทีหลังเนี่ยจะไม่ได้และถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเราจะลดทุนทีหลังเนี่ยก็จะส่วนลดเบี้ยก็จะหายไปเลยจริงๆอันนี้ก็อาจจะไม่คุ้มเนาะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ก็ ส่วนลดหาย ใช่ ใช่ค่ะขอให้
โอเค
maintain ทุนเกิน
ค่ะ
20 ล้าน แล้วก็จ่ายเบี้ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ค่ะ โอเคก็สุดท้ายนะคะทางการตลาดอยากจะฝากอะไรให้กับทางพวกเราเพิ่มเติมไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็นั่นเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาทองแล้วกันสำหรับสินค้าในตระกูลของ
ค่ะ
Legacy Prestige นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีค่ะ
ค่ะ
เรามีแคมเปญยกเว้นการชำระเบี้ย
อืม โอ
ปีสุดท้าย
้ค่ะ
หรือว่า Waive Last Year Premium นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสินค้าในตระกูล Legacy Prestige ที่เข้าร่วมแคมเปญนี้จะมีตัวเดียวนะคะ
อืม
คือ Legacy Prestige Plus
อืม
ที่จะได้รับยกเว้นการชำระเบี้ยปีสุดท้าย ที่สำคัญนะคะ
อ๋อ
ต้องนำส่งภายใน 31 มีนาคม
มีนาคมนี้
และอนุมัติภายในเมษายน
อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นนำเสนอ Legacy Prestige Protection ไม่ได้
จะไม่ได้เข้า Waive Last Year Premium ค่ะ
จะต้องเป็นอันที่เป็น10ปีกับ15ปี
10 15 20 ใช่ค่ะ
10 15 20นะคะโอเค
เป็นตัว plus จะไม่ง่ายค่ะ Legacy Prestige Plus นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุ้มที่สุดคือแนะนำลูกค้าทำทุน
โอเค โอเคค่ะ
20 ล้านนะคะได้รับส่วนลดเบี้ย
โอเค
5% หรือ 10% แล้วแต่เทอมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้เข้าร่วมโครงการ Waive Last Year Premium สมมติลูกค้าเลือกแบบชำระเบี้ย
โอเค
20 ปีเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับส่วนลดเบี้ยไปแล้ว 10% นะ
อืม อืม
แล้วก็ปีสุดท้ายไม่ต้องชำระเบี้ยเหลือจ่ายเบี้ยแค่
อืม
19 ปีเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเป็น
โอ้โฮ
ช่วงเวลาที่ดีที่จะไปนำ
ช่วงเวลาทอง
เวลาทองที่จะไปนำเสนอสินค้าในตระกูลของ
<chuckles>
Legacy Prestige นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะก็น่าจะนำเสนอมากเพราะว่ามีทั้งถ้าเป็นลูกค้าที่สุขภาพดี
ค่ะ
กว่ามาตรฐานก็ได้ prefer rate ด้วย แล้วก็ยังได้ส่วนลดเบี้ยอีก
ใช่ค่ะ
จะเป็น 5% หรือ
ใช่ค่ะ
10% ก็แล้วแต่เทอม
ใช่เลยค่ะ
และยังมี Waive Last Year Premium นะคะถ้าสมมุติว่าขายภายในวันที่
ใช่ค่ะ
31 มีนาคมนี้
31 มีนาคม